รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Magnolia Quality Development The Forestias The Land of Everlasting Happiness.
สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือพารู้พารวยประจำวันอาทิตย์ที่ 30 พฤษภาคม 2564 กับผมอีกบรรพต ธนาเพิ่มสุขพร้อมกับทีมงานเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมแวะเข้ามาพูดคุยทักทายกันหน่อยครับผ่านช่องทาง Facebook พารู้พารวยครับฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ครับก็จะมีเรื่องราวที่น่าสนใจหลากหลายแง่มุมครับไม่ว่าจะเป็นการที่คุณชาลอต โทนวนิกนั้นมีโอกาสเข้าไปพูดคุยกับผู้บริหารของบริษัทใบยาโฟโตฟาร์มครับซึ่งก็ถือว่าเป็นบริษัทชั้นแนวหน้าของประเทศไทยแล้วก็เป็นการต่อยอดนวัตกรรมจากภูมิปัญญาท้องถิ่นครับเอาใบยาสูบนั้นพยายามที่จะไปพัฒนาเป็นวัคซีนป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ถ้าทำได้ตัวนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของประเทศไทยเลยนะครับเอาใจช่วยนะครับสำหรับเรื่องแรกในวันนี้ครับจะพาคุณผู้ชมนั้นไปพูดคุยกับอาจารย์พรหมญาณนะครับซึ่งก็เป็นตอนต่อจากเมื่อวานนี้ที่อาจารย์เล่าให้ฟังถึงหลักการในการดูไพ่แล้วก็ทำนายทายทักที่มีความแม่นยำอย่างมากเลยนะครับซึ่งอาจารย์ปรับตัวเยอะมากพอสมควรโดยเฉพาะการเรียนการสอนก็จะมีทั้งรูปแบบการสอนแบบตัวต่อตัวนะครับและรูปแบบใหม่ก็คือการสอนทางออนไลน์ตอนนี้ได้รับความนิยมอย่างมากเห็นบอกว่าใครๆก็สามารถเรียนรู้ได้นะครับติดตามได้ในช่วงนี้ครับ
ผู้ชมครับในยุคนี้นะครับศาสตร์พยากรณ์ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับเรื่องราวของมูเตลูต้องบอกเลยว่าเป็นกระแสอินเทรนด์มากแล้วก็ได้รับความนิยมด้วยนะครับต้องบอกเลยว่าไม่ใช่แค่ดูอย่างเดียวทุกวันนี้นะครับพัฒนาเป็นอาชีพแล้วด้วยนะซึ่งสร้างรายได้ได้ด้วยนะครับถึงเข้ากับคอนเซ็ปต์ของเรานะครับกับพารู้พารวยนะครับวันนี้นะครับอยู่กับอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ต้องบอกว่าในเรื่องของการพยากรณ์เนี่ยผมเองเป็นคนที่เมื่อจะเข้ามาสู่ในอาชีพเนี่ยผมก็ศึกษาค้นคว้าทิศทางการทำตลาดนะ <laughs> ปรากฏว่าผมไปดูข้อมูลของศูนย์วิจัยกสิกรไทยเมื่อปี 2550 ตลาดหมอดูในเมืองไทยสร้างมูลค่าในปีนั้นนะครับ 4,000 กว่าล้านบาท ทั่วประเทศนะฮะ
ครับ
ซึ่ง 4,000 กว่าล้านบาทเนี่ยต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยปี 2563 มูลค่าการตลาดในเรื่องความเชื่อและหมอดูเนี่ยทะลุไปเกือบหมื่นล้าน ฉะนั้นสิ่งที่ผมกำลังคิดทำอยู่ก็คือว่าผมก็พยายามจะทำยังไงให้คนไทยสนใจในเรื่องของการประกอบอาชีพจากการดูดวงด้วยไพ่พรหมญาณ
ครับซึ่งไม่ใช่แค่งานอดิเรกแต่เป็นอาชีพได้จริงๆเลย
โอ้โหต้องบอกว่าปัจจุบันนี้15 ปีเราสร้างบุคลากรที่มีอาชีพด้วยไพ่พรหมญาณเนี่ยมีรายได้ตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นหลักแสนเนี่ยเกิน 3,000 คน นะครับ
อย่างที่คุยกันแล้วนะครับว่าตอนนี้มีการสอนด้วยอาจารย์ครับสอนมากี่ปีแล้วแล้วก็สอนยังไงบ้างครับ
คือเริ่มตั้งแต่การพิมพ์หนังสือครั้งแรกปี 2550 เนี่ยมันก็มีกระแสคนที่อยากจะเรียนเป็นอาชีพสำหรับการเป็นนักพยากรณ์นะครับถือว่าเป็นศาสตร์ที่เกิดขึ้นใหม่ก็ตั้งแต่ปี 50 2550 จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ 15 ปีเต็มในการเผยแพร่ศาสตร์นี้
อืม ครับ
ปัจจุบันกระแสที่มันเกิดขึ้นคือชาวต่างประเทศบินมาเรียนแล้วก็บินเรียนออนไลน์กันเยอะมากขึ้นนะครับ
ครับคุณสมบัติของการเป็นนักพยากรณ์ต้องมีอะไรบ้างครับอาจารย์
จริงๆศาสตร์พรหมญาณเป็นเรื่องที่ง่าย สมัยก่อนเนี่ยถ้าเราเป็นนักศึกษาเนี่ยเราจะรู้เลยว่าสมัยนู้นดูดวงกันด้วยไพ่ยิปซีเนี่ยเป็นเรื่องสนุกสนานไพ่พรหมญาณเป็นศาสตร์ที่สามารถดูได้ทุกวันทุกเวลาทุกสถานที่
ครับ อ๋อไม่ใช่ว่าเดี๋ยวโอ้ดูติดเกินไปไม่ดีอะไรอย่างงี้
ไม่จำเป็นเลยครับมันเป็นไพ่ที่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆ
ครับ ครับ
มันเลยเกิดกระแสที่คนมาเรียนและนำไปใช้ประโยชน์กับการดำเนินชีวิตเพื่อเตือนสติในเรื่องของงานเงินความรักต่างๆไม่ให้ประมาทกับการใช้ชีวิตในช่วงนั้นๆนะครับ
ครับ ครับผมก็คือว่าผู้เรียนเนี่ยก็คือต้องมีตำราด้วยก็คือดูตามตำราเล่มนี้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
วิธีการเรียนครับอาจารย์ครับเรียนยังไงบ้างใช้เวลานานแค่ไหน
คือข้อดีของศาสตร์พรหมญาณพยากรณ์คือผมคิดค้นเนี่ยผมจะเข้าใจว่าไพ่แต่ละใบเนี่ยมันมีหัวใจของไพ่คืออะไร ฉะนั้นคนที่มาเรียนกับต้นตำรับหรือคนที่คิดค้นเนี่ยเขาจะได้หัวใจของไพ่แล้วก็เรื่ององค์ความรู้ที่ผมเนี่ยเข้าใจอย่างลึกซึ้งเนี่ยเวลาผมพูดประโยคเนี้ย
ครับ
คุณจำแค่ประโยคเนี้ยไปพูดไปทำนายพยากรณ์คุณก็มีความแม่นยำเหมือนกับผม ฉะนั้นสิ่งที่เรียนจะเรียกว่าผมสอนให้เข้าใจ
ครับ
ในเรื่องของเนื้อหาการศึกษาเพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆพยากรณ์ได้จริงๆมากกว่า
ครับ แต่ตอนนี้
มันจึงใช้เวลาเรียนสั้นมาก
ครับ
2 วันจบ
เนี่ยผมถึงอยากจะถามอาจารย์ว่าเพราะอาจารย์ศึกษามาตั้งนานหลายศาสตร์นะครับกว่าจะรวบรวมมาได้แล้วเอาข้อดีเนี่ยมารวมเป็นพรหมญาณพยากรณ์
ใช่ครับ ครับ ครับ
เพียงเวลาแค่2วันผู้เรียนสามารถเรียนแล้วเอาไปใช้ได้จริงเลยเหรอครับอาจารย์
คือต้องบอกว่าความเข้าใจในการเรียนนะเข้าใจแน่นอนแต่เช่นเดียวกันเวลาที่คุณจะไปประกอบอาชีพเนี่ยคุณต้องไปฝึกฝนในการทำนายเพื่อเก็บ case study ต่างๆนานามากมายเหมือนเราเรียนภาษาอังกฤษนะคุณบิ๊กครับ
ครับ
เราพูดเรียนแทบตายแต่เราไม่พูดกับฝรั่งเลย
อ่ะจริง
มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรไม่ก็มีความชำนาญ
ครับ ครับ
ฉะนั้นความรู้ไม่สู้กับประสบการณ์และความชำนาญที่จะเกิดขึ้นจากการไปดูดวงเยอะๆนะครับแต่จากประสบการณ์ที่ผ่านมาต้องบอกว่า15
ครับ
ปีของการสอนลูกศิษย์มาเกือบ 3-4 พันคนน่ะคนที่เรียนไปเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ประกอบอาชีพได้เกินครึ่ง
อ๋อ
ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน
ครับ
นะครับ
feedback ที่ได้รับจากผู้ที่เรียนจบไปแล้วเป็นไงบ้างอาจารย์
15 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมเจอลูกศิษย์แต่ละคนที่ประสบความสำเร็จในแวดวงพรหมญาณพยากรณ์เยอะเหลือเกิน
อือฮึ
บางคนเนี่ยส่งลูกเรียนจบเมืองนอกอย่างเงี้ยนะครับซื้อบ้านซื้อรถ
อืมครับ ครับ
ปัจจุบันนี้มีรายได้เป็นแสนอะไรอย่างเงี้ยก็เยอะมากจริงๆครับเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อข้อดีของผมคือผมจบการศึกษาจากคณะนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์เวลาเรามาทำอาชีพเนี้ยเราจะรู้เลยว่าเราจะไม่สอนคนให้งมงายเพราะ
ครับ
4-5 ปีที่เรียนกฎหมายเราจะรู้ว่ามันอยู่บนหลักและเหตุและผล
ครับ
วันหนึ่งเนี่ยผมจะบอกว่าอาชีพหมอดูไม่ใช่อาชีพที่งมงาย มันมีองค์ความรู้ที่เรียกว่าศาสตร์แท้ครับมีอยู่จริง
ครับ
ถ้าคุณเรียนศาสตร์แท้ที่มันสามารถถ่ายทอดประกอบอาชีพได้อันนี้คือเรียกว่าวิชาโหราศาสตร์อย่างแท้จริง
ครับ
ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อคนมาเรียนแล้วเนี่ย สามารถนำไปใช้ได้จริงๆและประกอบอาชีพได้จริงนี่คือ15 ปีของพรหมญาณที่ประสบความสำเร็จมากๆนะครับ
ครับพูดตรงนี้อีกทีหนึ่งว่าใครๆก็เรียนได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับไม่ยาก
ไม่มีข้อกำหนดเลยเด็กเด็กอะไรอาจารย์กำหนดไหมครับ
ล่าสุดรุ่นปัจจุบันที่สอนมาเนี่ยเด็ก7
ฮะ
ขวบมาเรียน
โอ้โห ขนาดเด็ก7 ขวบยังเรียนได้
มาเรียนเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าช่วงนี้เขาไม่ได้เรียนหนังสือที่โรงเรียนออนไลน์
ครับ ออนไลน์ ครับ
คุณแม่เป็นหมอดู
อืม
คุณแม่เป็นหมอดู
อืม
ลูกก็จำจากคุณแม่ที่ดู case study ต่างๆที่ดูทุกวันที่บ้าน
อืมอ๋อครับ
วันหนึ่งลูกอยากจะเรียนรู้อยากจะรู้ว่าทำไมแม่ดูได้แม่ก็ให้ลูกเนี่ยเอาไพ่ไปดูปรากฏเขาดูได้จริงๆก็เลยส่งลูกมาเรียน
ฮะ ครับ อื มอืม
ก็เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์
ครับนอกจากเรียนสดแล้วอาจารย์บอกว่ามีสอนออนไลน์ด้วย
ฉะนั้น ตอนนี้สอนออนไลน์ต่างประเทศครับ
ครับก็คือเขาพอทราบถึงประวัติของศาสตร์นี้เขาติดต่อเข้ามาเรียนเองเลยครับอาจารย์
กระแสที่มันเกิดขึ้นที่มันโด่งดังอยู่ตอนนี้คือไปทางเอเชียทางจีน
อืมครับ
ฮ่องกง
อืม
สิงคโปร์ไต้หวัน
ครับ
นะครับเนี่ยที่บินมาเรียนนะฮะแล้วเขาก็เริ่มไปเผยแพร่ที่ต่างประเทศ
อืม ครับ
ล่าสุดผมก็มีเรื่องของการพูดคุยเรื่อง license ที่จะไปสอนต่างประเทศในฮ่องกงไต้หวันแล้วก็ที่จีน
อืม ครับ อืม
นะครับ
อาจารย์ครับพอถึงวันนี้เองเนี่ยที่ประสบความสำเร็จมาก
ครับ
อาจารย์รู้สึกยังไงกับสิ่งที่เราได้คิดค้นแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อมหาชนแบบนี้ครับอาจารย์
โหผมต้องบอกอย่างนี้ว่าคือการค้นพบอะไรบางอย่างโดยเฉพาะเรื่องโหราศาสตร์ซึ่งเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแล้วก็เป็นเรื่องความเชื่อ
อืม
ซึ่งคนก็จะมองว่ามันเป็นเรื่องที่งมงายไม่มีเหตุและผลแต่วันหนึ่งพอเราค้นองค์ความรู้ที่มันเป็นเรื่องของหลักวิชาจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าถ้าโหราศาสตร์ที่มันไม่มีเหตุและผลเนี่ยมันคงสูญหายไปนานแล้วนะแต่ปัจจุบันต้องบอกว่าองค์ความรู้ของโหราศาสตร์ที่เป็นโหราศาสตร์แท้เนี่ยแม้แต่พระมหากษัตริย์ยังใช้กันอยู่เลย
ครับ อืม
เวลาทำพิธีสำคัญสำคัญดูฤกษ์ผานาทีการขึ้นครองราชย์การทำพิธีสำคัญสำคัญในประเทศเนี่ยอยู่กับโหราธิบดีคือโหรหลวงหมดเลย
ครับ อืม
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมเชื่อว่า คนไทยยังแยกแยะไม่ออก
อืม
นะครับก็อยากจะบอกว่าของจริงมันมีอยู่ครับ
ครับ ผมว่าสิ่งหนึ่งที่น่าชื่นชมมากนะครับก็คือนำเกี่ยวกับเรื่องวรรณคดีประวัติศาสตร์เนี่ยทำให้คนได้เรียนรู้มาด้วยอาจารย์ครับถือว่าเป็นรากเหง้าของเราเลยนะฮะ
<laughs> ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ สนุกครับเวลาดูดวงด้วยไพ่พรหมญาณสนุก
ครับผมสุดท้ายอาจารย์อยากให้ฝากถึงคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามชมอยู่นะครับว่าอยากจะพูดถึงศาสตร์นี้อย่างไรและถ้าเกิดเขาสนใจเรียนนะครับจะทำได้ยังไงครับอาจารย์
ครับ ครับ ผมย้ำอีกทีนึงว่าเวลาเราจะเชื่ออะไรก็ตามเนี่ยครับหนึ่งเราต้องเชื่อด้วยความเราศรัทธาแต่เราต้องเชื่อด้วยปัญญาเสมอนะครับอันนี้เป็นข้อแรกที่ต้องจดจำเลย
อืม ครับ
ที่สำคัญข้อที่2คือเมื่อเชื่อศรัทธาแล้วเชื่อด้วยปัญญาแล้วคุณต้องพิสูจน์
อืม
ว่ามันมีความถูกต้องและมีประโยชน์กับชีวิตตัวเองและมีประโยชน์กับชีวิตคนรอบข้างหรือเปล่าถ้ามั่นใจอย่างนั้นแล้วเนี่ยข้อ3มันจะตามเลยฮะมันจะก่อเกิดประโยชน์ให้กับเกิดสังคมทั่วไปเช่นเดียวกันกับคนที่อยากจะเรียนรู้เรื่องโหราศาสตร์ไทยหรือต่างประเทศก็ตามนะฮะผมก็ยังยืนยันว่าพรหมญาณพยากรณ์เป็นศาสตร์ที่ถึงแม้จะมองว่าดูใหม่นะครับแต่15
ครับ
ปีของการที่เผยแพร่ศาสตร์นี้ได้รับการยอมรับทั้งไทยและต่างประเทศถ้าคุณเปิดใจยอมรับแล้วก็ ทำความเข้าใจกับศาสตร์นี้ผมเชื่อว่าคุณจะได้ประโยชน์จากเรื่องการพยากรณ์ไม่มากก็น้อยครับ
ครับผมเอาละครับวันนี้เชื่อว่าหลายๆคนฟังแล้วนะครับคงอยากจะศึกษาเกี่ยวกับศาสตร์พรหมญาณพยากรณ์แล้วนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะครับมาแบ่งปันความรู้ในวันนี้ด้วยนะครับขอบคุณอาจารย์ครับ
ครับ ครับ ยินดีครับยินดีครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณอาจารย์พรหมยานมากเลยนะครับคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าศาสตร์นี้สามารถเรียนรู้ได้แล้วก็ใช้เวลาที่เร็วมากๆนะครับเพียงแค่2วันเท่านั้นเองนะครับแม้กระทั่งน้องอายุ7ขวบก็สามารถเรียนรู้ได้แล้วก็จะเป็นช่องทางในการสร้างรายได้ได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับเอาละครับคนไหนที่สนใจก็ติดต่อเข้าไปเพิ่มเติมได้นะครับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามการต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่นโดยการใช้พืชเศรษฐกิจก็คือใบยาสูบสำหรับแนวทางในการพัฒนาเป็นวัคซีนป้องกันโควิด -19 ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาติดตามกันครับ
สนับสนุนโดย Wisdom TNB Media Global Vibrate Happiness Mulberry Grove คอนโดที่ออกแบบเพื่อทุกเจเนอเรชัน
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของพารู้พารวยครับคุณผู้ชมครับหนึ่งในทางออกของวิกฤตโควิด -19 ที่ตอนนี้ทุกคนนั้นอยากจะได้มากๆคือวัคซีนครับและก็ถือว่าเป็นข่าวดีครับเมื่อบริษัทสัญชาติไทยก็คือบริษัทใบยาโฟโตฟาร์มตอนนี้เขาพัฒนาต่อยอดครับเอาภูมิปัญญาท้องถิ่นก็คือการสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมาแล้วก็สกัดสร้างโปรตีนจากใบยาสูบเพื่อที่จะนำตรงนี้แหละครับไปต่อยอดเป็นวัคซีนป้องกันโควิด -19 น่าสนใจมากๆครับติดตามได้กับคุณชลอต ทนวนิกครับ
ก็ช่วงประมาณเดือนสิงหาเราจะเริ่ม recruit คนไข้เพื่อทำการทดสอบนะคะ
ท่านผู้ชมคะในขณะที่ว่าทั่วโลกเนี่ยนะคะก็มีความต้องการวัคซีนค่ะแล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายอย่างมหาศาลของภาครัฐเนี่ยนะคะในการที่จะต้องหาวัคซีนมาให้กับประชาชนเนี่ยนะคะเรามาดูกันว่าบริษัทของไทยนะคะหรือคนไทยเนี่ยสามารถที่จะผลิตวัคซีนได้เองไหมนะคะโดยวันนี้ค่ะแขกรับเชิญของเราค่ะคือผู้ช่วยศาสตราจารย์เภสัชกรหญิงนะคะดร.สุธีราเตชะคุณวุฒิค่ะประธานกรรมการบริหารบริษัทใบยาไฟโตฟาร์มจำกัดค่ะ
เราตั้งออกมาจากการที่เราเป็นอาจารย์คณะเภสัช2คนแล้วเราก็เอางานวิจัยที่เราทำตอนที่เราอยู่คณะเภสัชซึ่งจริงๆตอนนี้เราก็ยังเป็นอาจารย์อยู่ในคณะเภสัชนะคะออกมาตั้งเป็นบริษัทสตาร์ทอัพก็เหมือนในซีรีส์สตาร์ทอัพอะค่ะคือการที่ตั้งกัน2คนด้วยนโยบายเนี่ยก็คือจุฬาจะมีส่วนหนึ่งที่จะมาถือหุ้นอยู่ในบริษัทเราผ่านบริษัทที่เป็น holding company
ก็เพราะฉะนั้นก็ได้ตัวบริษัทขึ้นมาแต่ทำไมคิดใหญ่จังอะว่าเวลาเราเริ่มสตาร์ทอัพเนี่ยแต่เราไปคิดถึงขนาดที่ว่าเราเป็น เรื่องการผลิตเกี่ยวกับวัคซีนโควิดเลยอะ
จริงๆคือเรื่องของวัคซีนสำหรับโรคอุบัติใหม่แบบนี้ค่ะที่เรียกว่าแบบอย่างโควิดเนี่ยค่ะไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่คือบิ๊บกับพี่แป้งคุยกันเรื่องนี้มาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วค่ะว่าถ้าเกิดมันเกิดโรคระบาดแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยถ้าประเทศไทยเราผลิตไม่ได้เนาะถึงเวลาเราจะทำยังไงใครจะส่งของให้เราซึ่งบิว่าวันนี้ค่ะโควิดมันเป็นอะไรที่เราเห็นว่าสิ่งที่เราคิดอ่ะมันก็คือแบบนั้นจริงๆคือเหมือนกับแบบว่าถ้าเราผลิตเองไม่ได้เราต้องพึ่งพาคนอื่นเขาอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องไปขอเขาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะตัวเราเองเราเป็นแพลตฟอร์มการผลิตเพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการในการแพลตฟอร์มนี้มันสามารถที่จะผลิตได้ตั้งแต่ยารักษาอีโบลา ไวรัสวัคซีนอีโบลานะคะมีการเราเองเราเคยทำเรื่องยาพิษสุนัขบ้านะคะมี วัคซีนอื่นๆรวมถึงยามะเร็งอย่างเงี้ยค่ะพอมันเกิดโควิดมาเราเห็นว่าตรงนี้มันเป็นโอกาสที่เราจะได้พิสูจน์ว่าแพลตฟอร์มที่เราพัฒนามามันใช้ได้เหมือนเราอยากให้พืชเป็นโรงงานในการผลิต วัคซีนให้เรานะคะซึ่งเราก็สามารถ ใช้พืชได้หลากหลายแต่ว่าสุดท้ายพืชที่เราเอามาใช้ก็คือพืชที่เป็นต้นใบยาสูบสายพันธุ์ออสเตรเลียค่ะ ในใบยาสูบอันนี้นิโคตินมันจะต่ำนะคะแล้วก็ ข้อดีคือมันไม่มีใครเอาไปใช้ทำอะไรเหมือนเราก็เลยเอามันมาผลิตเป็นโรงงานผลิตอะค่ะ เวลาที่เราเอามาทำวัคซีนและยาเนี่ยค่ะความสำคัญมันเลยมันคือการที่เราต้องควบคุมคุณภาพตั้งแต่ต้นให้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการปลูกของเราอะค่ะเราก็ปลูก ในห้องไฮโดรโปนิกที่เป็นแบบเป็นเหมือน smart farming อะค่ะเพราะเราต้องการควบคุมคุณภาพแล้วก็การปลูกเองเนี่ยเราใช้เวลาแค่ 3-5 สัปดาห์ก็เสร็จนะคะสามารถที่จะเอามาใช้ได้
ทีนี้ท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้เข้าใจว่า กระบวนการของการวิจัยพัฒนาวัคซีนเนี่ยค่ะมันมีกระบวนการอะไรบ้างอยากให้ทางอาจารย์บิ๊บลองเล่าให้เห็นภาพคร่าวๆแล้วว่าและณตอนนี้ของเราถึงไหนแล้ว เหตุผลของเทปนี้คือว่าทุกคนสนใจมากเลยเมื่อไหร่ไทยจะมีวัคซีนของเราเอง
ในกรณีของใบยาเองนะคะเวลาที่เราทำวิจัยและพัฒนาวัคซีนนะคะมันคงไม่ใช่แค่ทีมใบยาคนเดียวแต่มันคือเมื่อเราได้วัคซีนที่เป็นวัคซีนต้นแบบปุ๊บเนี่ยเราต้องไปทำการทดสอบอย่างของทีมใบยาเนี่ยค่ะตอนนี้เราทำการทดสอบในสัตว์ทดลองเนี่ยเพื่อที่จะเตรียมเข้าอยู่ทดสอบในมนุษย์เนี่ยไปเกือบ10การทดลองแล้วนะคะคือทำสมมุติเราทำอันแรกเรารู้แล้วว่ามันกระตุ้นภูมิได้เราต้องมีการปรับสูตรให้มันอยู่ได้นานขึ้นนะคะแล้วตอนนี้เราปรับสูตรแล้วเราวัคซีนของใบยาน่าจะอยู่ได้ถึง6เดือนในอุณหภูมิ 2-8 องศาซึ่งเป็นอุณหภูมิที่ตู้เย็นที่มัน ประเทศไทยสามารถจัดการได้นะคะ ในขณะเดียวกันพอเราปรับสูตรเสร็จก็ต้องไปทำการทดสอบในสัตว์ทดลองว่าเอ้ยไอการปรับสูตรนี้มันส่งผลต่อการกระตุ้นภูมิไหมแล้วสัตว์ทดลองเนี่ยเราไม่ได้ใช้แค่ตัวเดียวหรือว่าไม่ได้ใช้แค่สัตว์ทดลองแบบเดียวอย่างตอนแรกเราอาจจะใช้สัตว์ทดลองที่เป็นหนูพอเสร็จแล้วเราก็ต้องเพิ่มขึ้นมาเป็นลิง เพื่อที่ว่าจะทำให้มั่นใจอะค่ะว่าวัคซีนที่จะไปฉีดเนี่ยมนุษย์มันมีความปลอดภัย นอกจากกระบวนการในการที่แบบทดสอบในสัตว์ทดลองแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปทดสอบเรื่องความเป็นพิษในหนูที่เป็นหนูตัวใหญ่ แล้วก็ไปทำการทดสอบดูว่าเมื่อฉีดวัคซีนแล้วเนี่ย มันสามารถที่จะป้องกันการติดเชื้อในปอดในสัตว์ทดลองได้หรือไม่ทดสอบในสัตว์ทดลองเสร็จก็ต้องมีการเอาเลือดสัตว์ทดลองไปตรวจดูว่าแล้วมีระดับภูมิคุ้มกันที่ได้ผลหรือเปล่า ก็ต้องใช้อีกแลบหนึ่งซึ่งแลบเนี้ยค่ะก็มีอยู่แค่แลบเดียวในประเทศไทยก็ต้องอย่างเงี้ยค่ะซึ่งกระบวนการอย่างเงี้ยมันใช้เวลาค่อนข้างมากพอเราทำทั้งหมดเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเราอยู่ในขั้นของการผลิตซึ่งวันนี้ทุกท่านอาจจะเห็นว่ากระบวนการผลิตเนี่ยค่ะอาจจะเห็นเรื่องของการมีล็อตนี้ของวัคซีนใช้ไม่ได้มีล็อตนี้ของวัคซีนอาจจะมีการปนเปื้อนแล้วต้องยกเลิกอะไรอย่างเงี้ยนะคะกระบวนการผลิตเนี่ยมันสำคัญมากที่ทำให้มั่นใจว่าคุณภาพของวัคซีนที่ไปถึงมือประชาชนนะคะมันได้มาตรฐานเหมือนกันทุกล็อตเพราะฉะนั้นใบยาเองเราไม่ได้นิ่งนอนใจว่าเราทำในประเทศไทยเราก็อยากให้มาตรฐานของการทำวัคซีนในประเทศไทยมันไม่แตกต่างจากของทั่วโลกในช่วงที่ผ่านมา 6-8 เดือนเนี่ยเราก่อสร้างโรงงานเรามีการวางระบบคุณภาพนะคะแล้วเราก็ใช้ผู้เชี่ยวชาญที่มีทั้งหมดในประเทศไทยมาช่วยกันดูว่าจะทำอย่างไรให้โรงงานของใบยาเป็นโรงงานที่ได้มาตรฐานค่ะ
คิดว่าจะเริ่มทดลองกับมนุษย์ได้เนี่ยประมาณเมื่อไหร่คะ
ขอบคุณมากครับคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่านี่คือที่มาที่ไปว่าทำไมถึงต้องเอาใบยาสูบมาพัฒนาเป็นวัคซีนป้องกันโควิด -19 และตอนนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเลยนะครับแต่ว่าอยู่ในขั้นตอนของการทดลองเพราะฉะนั้นคำถามก็คือว่าในชีวิตจริงในขั้นตอนของการที่จะเอาไปใช้ป้องกันโควิด -19 จริงๆแล้วต้องผ่านกระบวนการอะไรเพิ่มเติมช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาครับ
สนับสนุนโดย Life is always on เติมชีวิตให้เต็มความหมาย
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของพารู้พารวยครับคุณผู้ชมครับสำหรับในช่วงนี้คุณชาลอตจะมีโอกาสได้พูดคุยกับท่านผู้บริหารกันต่อครับทำให้เราเข้าใจว่าในชีวิตความเป็นจริงแล้วการต่อยอดเอาใบยาสูบเอาไปใช้เป็นวัคซีนป้องกันโควิด -19 นั้นจะเป็นอย่างไรและที่สำคัญนะครับแนวทางในการรับมือกับโอกาสที่ไวรัสนั้นจะกลายพันธุ์จะมีแนวทางอย่างไรติดตามได้ในช่วงนี้ครับ
เท่ากับว่าตอนนี้กระบวนการมันไปถึงตรงที่ว่าเราจะผลิตออกมาเป็นวัคซีนเพื่อที่จะไปทดลองฉีดกับคนถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ คือตอนที่เราฉีดในสัตว์ทดลองค่ะ มันกระบวนการในการควบคุมมาตรฐานมันไม่ต้องเข้มงวดเท่ากับที่ไปฉีดในมนุษย์ เพราะฉะนั้นเองอะค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังเตรียมการผลิตเพื่อที่จะไปฉีดให้กับ ไปทำการทดสอบในมนุษย์นะคะ พอทำการทดสอบเสร็จปุ๊บเนี่ย ตรงเนี้ยเมื่อผ่านเฟส1เฟส2เฟส3ปุ๊บก็ถึงจะเอาไปใช้กับประชาชนได้ค่ะ
คิดว่าจะเริ่มทดลองกับมนุษย์ได้เนี่ยประมาณเมื่อไหร่คะ
ก็ช่วงประมาณเดือนสิงหาเราจะเริ่ม recruit คนไข้เพื่อทำการทดสอบนะคะ เราก็เลยมีการวางแผนในตัวถัดไป ซึ่งตอนนี้ในตัวถัดไปเราคิดว่าเร็วขึ้นแล้ว เพราะว่ากระบวนการผลิตเราเนี่ยมันนิ่งแล้วนะคะ เราก็จะทำการทดสอบตัวแรกนะคะ ช่วงเดือนสิงหา หลังจากนั้นเนี่ยตัวที่เป็นตัว สายพันธุ์ใหม่นะคะ ที่ครอบคลุม แล้วตอนนี้เราน่าจะได้ตัวเสริมภูมิที่ทำให้มันดียิ่งขึ้นเนี่ย ก็จะทดสอบอีกต่อไปนะคะ น่าจะเป็นตัวที่ให้ประชาชนไทยได้ฉีดในกรณีที่ต้องฉีดเข็ม3แล้วก็มีการกระตุ้นภูมิค่ะ
เท่ากับว่าตอนนี้เราทดสอบเนี่ย ขนานกันไปเหรอคะก็คือว่าเป็นวัคซีนเหมือนกับที่บริษัทต่างๆเขาเอาออกมาเป็นเหมือนเป็นเบื้องต้นถูกไหมคะแล้วเสร็จแล้วขณะเดียวกันเราก็พัฒนาวัคซีนที่มันรองรับการกลายพันธุ์ด้วยถูกไหมคะคือคู่ขนานกันไปเลย
ใช่ค่ะ คู่ขนานไปตอนนี้มีอยู่ประมาณ 8 ตัวนะคะ ที่เตรียมที่จะดูว่าตัวไหนคือตัวที่ดีที่สุด เพราะว่า เนื่องจากพอถ้าเราต้องไปฉีดเป็นตัวกระตุ้นภูมิ หรือที่เราเรียกว่าเป็น booster dose อะค่ะเราก็อยากให้มันเป็นของดีที่เอาไว้ใช้กับคนไทยได้ครอบคลุมสายพันธุ์ต่างๆ ที่มีเกิดขึ้น ซึ่งตอนนี้ทางทีมเราทำไปแล้วก็มีบราซิล เซาท์แอฟริกา อังกฤษ อินเดียอย่างเงี้ยค่ะทำหมดแล้ว แล้วก็เตรียมจะทำการทดสอบ เพราะฉะนั้นถ้าตัวแรกผ่านปุ๊บ ตัวถัดไปปุ๊บ เราก็จะรีบเอาเข้ามาเลยค่ะ
พอเวลาเราเริ่มฉีดที่คนเนี่ยถ้ามัน success หรือประสบความสำเร็จเราก็ทำต่อไปแล้วก็ผลิตออก เหมือนกับเข้าตลาดได้เลยแต่ว่าถ้าเผื่อว่ามันเกิดยังไม่สำเร็จอย่างที่เราคิดเนี่ย มันยังไงต่อฮะคือมันเหมือน ล้มไปเลยหรือว่ามันเหมือนกับต้องกลับมาพัฒนาใหม่
วันนี้เนี่ยจริงๆคือปกติอะค่ะ ตัวไหนที่มันไม่อาจจะแบบภูมิไม่ดี หรือว่าความปลอดภัยไม่ดีบิ๊บมองว่าเราก็ต้อง terminate มัน แต่ว่าเวลาที่เขาทำวิจัยและพัฒนาค่ะ สัก100ตัวอาจจะได้1ตัว เพราะฉะนั้นสำหรับใบยาเองวันนี้บิ๊บถึงบอกว่ามีอีก 8-9 ตัวที่เรารอจ่อคิวอยู่ ตัวแรกมันล้มเหลว อย่างน้อยๆวันนี้เราเห็นทางเดิน ตัวที่2ก็ได้ทำตัวที่3ก็ได้ทำตัวที่4ก็ได้ทำแล้วก็มันไม่ได้ทำแต่วัคซีนโควิดอะค่ะ วันนี้เราทำยามะเร็ง เราทำยาพิษสุนัขบ้า เราเริ่มทำยาเซรุ่มที่แก้พิษงูอย่างเงี้ยค่ะ
ขอให้อาจารย์วิบสรุปอีกทีว่าคนไทยจะได้เห็น อันนี้พูดถึงว่าถ้าทุกกระบวนการมันสำเร็จนะคะคนไทยเนี่ยจะได้ถือว่าเรามีวัคซีนของไทย เป็นตัวแรกเนี่ยค่ะสำหรับเรื่องโควิดเนี่ย ไทม์ไลน์มันเป็นยังไงคะ
ก็ตอนนี้ตัวแรกเนี่ยจะทำการทดสอบในมนุษย์เนี่ยในระยะที่1เดือนประมาณเดือนสิงหาคมนะคะส่วนตัวที่2เนี่ยเราคิดว่าไม่เกินไตรมาสที่4ของปีนี้เราน่าจะทำการทดสอบในมนุษย์ในระยะที่1อีกรอบนึงแล้วก็จะทำระยะที่2ต่อเนื่องไปนะคะถ้าทั้งหมดเรียบร้อยเนี่ยคิดว่าประมาณกลางปีหน้านะคะซึ่งจริงๆก็เป็นแผนเดิมของเรานะคะก็น่าจะมีวัคซีนให้กับคนไทย เป็น อย่างน้อยๆก็คือเป็นตัวกระตุ้นภูมิให้กับคนไทยที่ตอนนี้เริ่มมีการฉีดแล้วถ้าปีหน้าต้องฉีดอีกเราก็น่าจะต้องไปง้อเขาน้อยลงค่ะ
ตัวแทนคนไทยคนหนึ่งแล้วกันนะคะก็ต้องคือได้ทราบทัศนคติเนี่ยมันไม่ใช่มาในเรื่องของการผลิตเพื่อเงินนะคะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นการผลิตเพื่อที่ว่าหนึ่งคือประเทศไทยจะได้มี วัคซีนเป็นของตัวเองแล้วก็ในเป็นรากฐานของเด็กนิสิตนักศึกษาด้วยต่อไปเขาสามารถที่จะเรียนแล้วมีของจริงให้เขาได้ศึกษานะคะแล้วก็ได้ต่อยอดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าด้วยสำหรับคนรุ่นหลังนะคะก็จะได้มีสุขภาวะหรือว่าทางด้านสาธารณสุขที่ดีค่ะก็ต้องขอเป็นกำลังใจค่ะแล้วก็อวยพรให้บริษัทใบยาไฟโตฟาร์มเนี่ยสามารถที่จะสำเร็จได้ อาจจะเกินความคาดหวังด้วยนะคะซึ่งมันไม่นานเลยก็คือประมาณสิงหากันยานี้เราก็คงจะได้เห็นนะคะไม่ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะคิดว่าขอเป็นกำลังใจให้เลยค่ะ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ ล่าสุดนั้นเห็นบอกว่าจะทดลองในมนุษย์ในช่วงกลางปีนี้นะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับขอถ้าว่าประสบความสำเร็จนั่นก็หมายความว่าคนไทยนั้นจะมีโอกาสได้เข้าถึงวัคซีนที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ราคาย่อมเยาลงมานะครับเอาละครับสำหรับในช่วงนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วครับเดี๋ยวพบกันใหม่วันเสาร์หน้าเวลาเดิมบ่ายโมงจนถึงบ่ายโมงครึ่งทาง TNN ช่อง 16 สำหรับท่านไหนที่อยากจะเข้ามาร่วมพูดคุยกับพวกเรานะครับก็พิมพ์เข้ามาได้ตามช่องทางนี้ครับทาง Facebook พารู้พารวยฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับช่วงนี้ผมอีกวันพจน์พร้อมกับทีมงานพารู้พารวยลากันไปก่อนครับอย่าลืมดูแลสุขภาพครับวันนี้สวัสดีครับ